สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับเป็นเจ้า Turtle นะครับ เป็นเต่าแบบมีเสียงมีไฟ เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรครับ ออกมาแล้วเปิดสวิตช์ตรงนี้เลย ก็จะลักษณะเป็นการวิ่งชนแล้วก็ถอยมีเสียงเพลงดนตรี ว้าวดูสิครับ ปิดสวิตช์ดูตัวต่อไปนี่ cow วัวสีชมพูแล้วก็วัวสีฟ้า โอ้วิ่งคู่กันเลยนะครับ ตัวนี้ด้วย elephant ช้าง เป็น baby นะครับ baby เลยนะครับช้างตัวเล็ก นี่ก็ dinosaur สีฟ้า แล้วก็ก๊อตจิสีฟ้า แล้วก็ dinosaur ไทรเซราทอป ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไป elephant เป็นเจ้าช้างนั่นเอง โอ้สุนัขตีลังกา ดูนะครับเจ้าสุนัขตีลังกาโอ้ นะครับทำไม ดู raptor สองตัว raptor สองตัว ดูสุนัขตีลังกาโอ้ raptor สองตัวสีเขียวแล้วก็สีชมพู โอ้ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย